สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับแหมไม่รู้ว่าไอ้เหม็นไปโดนตัวไหนมาอยู่ๆนะครับแหมก็มีอาการอยากจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกกับเขาบ้างนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ส่วนตัวคิดว่าที่ไอ้เหม็นมันติดใจเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้ประเทศฝรั่งเศสได้มอบโควต้าอนาถานะครับแหม <laughs> ให้ชาวกาวเนี่ยได้ไปเปิดหูเปิดตาเหมือนชาวโลกเขาบ้างครับเพื่อนๆแหมคราวนี้มันก็คงจะเพี้ยนหนักเพราะอะไรล่ะครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็อยากจะเป็นเจ้าภาพกันซะเองนะครับเพราะคิดว่าถ้าหากเป็นเจ้าภาพเสียเองเนี่ยก็จะสามารถ control นะครับเหรียญทองให้กับพวกพ้องของตัวเองได้เมื่อชาวกาว control เหรียญทองได้ก็คิดไปเสียเองหรือเปล่านะครับว่าชาวโลกเขาอาจจะยอมรับแต่บอกก่อนนะครับว่ามันคนละเรื่องนะครับกับการจัดนะครับมหกรรมกีฬาในภูมิภาคอาเซียนก่อนหน้านู้นที่โอ้โหแหมเราก็รู้กันอยู่ <laughs> ไอ้งามไส้ เล่นซะเพื่อนอาเซียนเนี่ยฝันผวาอยู่เลยนะครับแหมถ้าเกิดว่าบังเอิญโอลิมปิกไปจัดอยู่บ้านมันเมืองมันส่วนตัวคิดว่าแม่งจะพาชาวโลกเขาเพี้ยนไปด้วยเผลอๆอาจจะจัดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะอะไรล่ะครับก็ไอ้นี่มันเล่นทุเรศนะครับ <laughs> คนหนักเลยโกคราวนี้อ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันบังเอิญในแอดมึนเนี่ยไปส่องคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจแหมจะรับรู้แล้วฟังนั่งขำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องเอามาฝากกวนมึนตัวยงครับเพื่อนๆเช่นเคยครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ โอ้โหประสาทความคิดเห็นที่หนึ่งอยากให้เขมรได้รับโอกาสในการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกบ้าง
มันจะเสีย
<laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียมึงจะเอากีฬาอะไรไปแข่งขันกับเขาไอ้เหม็นลำพังบกตงบกตอเดินเมากาวเอียงซ้ายไปกระโดดไปกระโดดมาเนี่ย <laughs> ฝรั่งมังค่า เขาไม่ยอมรับนะโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ถ้าจะให้ไปวิ่งแข่งกับเขาก็เสียดายลู่วิ่งครับจะให้ว่ายน้ำก็เสียดายลู่ว่ายน้ำ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับ ก็ไอ้พวกนี้มันเมากาวอยู่ครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้เป็นทาสอยู่ดีๆสบายๆไม่ชอบกับอยากจะมาแข่งกีฬากับเขามึงเลิกดมกาวให้ได้ก่อนนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลไอ้โรดความคิดเห็นที่สองส่วนตัวฉันคิดว่าถ้ากัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิก
ตาป้อน
นักกีฬาของพวกเราจะต้องได้เหรียญทองอย่างน้อย20เหรียญทองและข่าวนี้จะถึงหูของพวกชาวเสียมพวกเขาจะอิจฉากัมพูชา โอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้ มึงละเมอกาวเหรอไอ้เหม็น <laughs> หนักเลยกูคราวนี้20 เหรียญสำหรับไอ้ชาวกาวเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันน้อยไปนะครับไอ้เป๋อไอ้ปองให้สัก10,000 เหรียญก็ได้นะครับเดี๋ยวบางคนงงให้เหรียญอะไรวะเอาก็เดี๋ยวมันมานั่งขอทานเรี่ยไรนักท่องเที่ยวแต่หากมันได้จัดจริงๆ <laughs> โอ้โห กูบอกมึงเลยไอ้เหม็นแหมเหรียญเต็มป๋องอะมึงได้กาวหลายป๋องอุ้ยดมกันเป็นปี <laughs> หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 3 ถ้ากัมพูชาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิก เราต้องทำตัวอย่างไร
<laughs> มึงไม่ต้องทำอะไรมากไอ้เหม็น กูแนะนำให้หาป๋องหรือกะลาเนี่ยนะครับแหมเตรียมเอาไว้คนละใบเนี่ยโอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมึงมีอาชีพไม่ต้องอพยพข้ามมาเป็นแรงงานอีกนานเลย <laughs> คนไทยก็จะได้เลิกประสาทเสียกับพวกมึงนะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปน
ความคิดเห็นที่ 4 ถ้าถึงวันนั้นจริงคนทั่วโลกจะยอมรับในความสามารถ
ของชาวเขมร <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียไอเอ็นเปื่อยยุ่ยกูว่ามันแหมตรงกันข้ามหรือเปล่ามึงอาจจะทำให้ขายหน้าแล้วก็อับอายชาวโลกเขาก็ได้นะครับกูเตือนด้วยความหวังดีนะครับแหมไอเหม็นเพื่อนรักของไอเป๋อไอป๋อง <laughs> มึงอย่าคิดนะครับมักใหญ่ใฝ่สูงเลยเอาเวลาไปนั่งดมกาวเสียเวลามานั่งดึงดาวอยู่รีบไปเข้านอนพรุ่งนี้ก็ตื่นมาแบกปูนเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอเอ็นเปื่อยยุ่ย <laughs> โอ้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ EP นี้แอดมึนแล้วก็ไอ้เปิดป่องกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงขอตัวลาไปก่อน <laughs> ไปไหนอะพี่แอดมึน กูต้องไปปรึกษาหมอเรื่องอาการทางประสาทแล้วมั้ง
เจ็บปวดใจ
<laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้
เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาจอไอโรตาบอน <laughs> โอ้ย